อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามานั่งลงสงบจิตสงบใจ ตั้งใจฟังในคำ ป่าวประกาศของพระเจ้า ฟัง การ อ่านในพระคัมภีร์ ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ขอพระพรจากพระองค์ ขอให้พวกเราพร้อมใจกันที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกและทุกคนที่ได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่นโดยที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 22 ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจชอกช้ำทำให้กระดูกแห้ง สุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 25 กำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอ เธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง มัทธิวบทที่ 1 ข้อ 23 นี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าฮิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 ถึง 30 บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยน และใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา อาเมน ให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ เราเป็นพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งของข้าพระองค์ พระองค์ทรงกล่าวไว้ในพระวจนะของพระองค์ว่าเราคืออัลฟาและโอเมกา เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย เป็นปฐมกาลและอวสาน ผู้ที่อยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อน ผู้ จะเสด็จมา นั้นและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด เราเป็นทางนั้น เราเป็นความจริง และเป็นชีวิตที่ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางเรา เราเป็นประตู ถ้าท่านเข้าทางเราท่านจะได้รับความรอด และจะเข้าออก แล้วก็จะพบอาหาร เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี และเรารู้จักท่าน และท่านก็รู้จักเรา เหมือนพระบิดาทรงรู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดาด้วย และชีวิตของเรา เราสละเพื่อท่าน ขโมยนั้น ย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกท่านจะได้ชีวิต และได้ อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นอาหารแห่งชีวิต ท่านมาหาเรา ท่านจะไม่หิวอีก และถ้าท่านเชื่อในเรา ท่านจะไม่กระหายอีก เราเป็นคนที่ทำให้คนทั้งหลายฟื้นขึ้นมาใหม่และให้ชีวิตกับเขา ถ้าท่านไว้วางใจเรา แม้จะตายไปแล้ว ก็จะกลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่อีก เราเป็นความสว่างของโลก ถ้าท่านตามเรามา ท่านจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลูกทุกคน พระองค์ทรงกล่าวไว้ในพระวจนะนั้น เราเป็นอัลฟาหรือโอเมกา เป็นเบื้องต้นและเป็นปฐมกาล เป็นอวสาน พระองค์ทรงอยู่ใน การก่อนผู้ที่จะเสด็จมา เราเป็นทางนั้น คือพระองค์เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครที่จะไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาจากทางพระองค์ ลูกๆทุกคนขอบคุณพระองค์ที่นำพาให้ลูกทุกคน ซึ่งพระองค์ทรงเป็นประตูที่จะนำพวกเราทุกคนเข้าไปสู่ความรอด และ เมื่อเราออกก็จะพบอาหาร พระองค์รู้จัก พวกเราดี พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน พระองค์ทรง นำพาชีวิตของพวกเราให้เข้ามา อยู่กับพระองค์อย่างครบบริบูรณ์ พระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิตถ้า พวกเราหิวอีกพระองค์ก็จะทรงประทานให้ พวกเราทุกคนกระหายหาพระองค์ที่จะให้ พวกเราทุกคนได้มีชีวิตฟื้นขึ้นมาใหม่และมีชีวิตที่ ติดสนิทกับพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าเราไว้วางใจแม้เราจะตายไปแล้วก็จะกลับมีชีวิตใหม่ขึ้นมาอีก เพราะพระองค์ทรงเป็นแสงสว่างของโลก ถ้าพวกเราทุกคนเดินตามทางของพระองค์จะไม่เดินในความมืดลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตเพื่อลูกทุกคนลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอจงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอจงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจาก ซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ ทรงรักและเมตตาห่วงใยลูกและทุกคนตลอดจนครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนพระองค์ทรงเมตตาเลี้ยงดูให้ทุกคนมีงานทำมีกินมีใช้ไม่อดอยากมีความสุขมาจนถึงทุกวันนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาเปิดตาใจพี่น้องลูกๆหลานๆของลูกทุกคนที่จะให้เห็นความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์และความสว่างที่พระองค์ทรงนำพาให้ลูกทุกคนได้พ้นจากทุกข์มีความสุขมีความสำเร็จมีกินมีใช้ไม่อดอยากเป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็นพระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกๆทุกคนลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนจะขอเชื่อและติดตามพระองค์ตลอดไปและจะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไป ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ และขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนตลอดมา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ